สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวรลบครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมกับพี่วรบนะครับซึ่งพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินนะครับติดคลองวังลีครับพี่วรบ
ครับผม
วันนี้เราเปิดตัวกันทางด้านของคลองน้ำเลยนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยไม่ต้องเสียเวลา
ครับ
นะครับมาดูคลองน้ำกันทางด้านของทิศตะวันออกที่ติดแปลงที่ดินของเราครับพี่วรบ
ครับผม
วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมกับพี่วรบนะครับเราก็ยังอยู่กันที่ตำบลประดู่ยืนครับ
ครับ
อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับ
อือฮึ
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นี่ก็เป็นโฉนดครุฑแดงเลยครับพี่วรบ
อือหือ
หรือว่านสสี่จนั่นเองนะครับ
ครับผม
ขนาดของแปลงพื้นที่นะครับยี่สิบสี่ไร่แปดสิบเอ็ดตารางวาครับพี่วรบ
ครับ
ติดคลองน้ำแบบนี้ครับพี่วรบราคาไร่ละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับ
โอ้โหถ้าอยู่บ้านไร่นี่หาไม่ได้เลยครับแบบนี้
สามแสนก็ไม่ต้องหาครับชั่วโมงนี้นะครับสำหรับที่ดินของอำเภอบ้านไร่นะครับ
ครับใช่ครับ ตอนนี้ก็เลยขยับมาที่ดินโซนข้างๆ
ใช่ครับพี่วรบ
ครับผม
ก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายนะครับในเรื่องของน้ำดีไหมนะครับพี่วรบ
ดีมากๆเลยครับ
ครับผมซึ่งทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนะครับพี่วรบก็จะเป็น
ตัวนี้เป็นฝาย ทดน้ำครับน้องต่อ
ครับผมแล้วผมก็ดูจากภาพมุมสูงมาฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยก็จะมีคลองเล็กๆไหลผ่านมาด้วยนะครับพี่วรบ
อือหือ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปดูในเรื่องของแนวขอบเขตสำหรับแปลงที่ดินสักนิดนึงนะครับพี่วรบแล้วก็เดี๋ยวตามต่อมาในเรื่องของทางสาธารณะนะครับหรือว่าในเรื่องของรายละเอียดของแปลงที่ดินครับพี่วรบ
ครับ ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมไปชมภาพมุมสูงครับ
ไปครับ
สำหรับแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นไปตามภาพมุมสูงครับพี่วรบ
ครับผม
ลักษณะของแปลงที่ดินเนี่ยคือหน้ากว้างนะครับแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อือฮึ เป็นรูปแปลงที่สวยเลยครับน้องต่อ
ครับผม ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าทางข้าวตรงนี้คือฝั่งตรงกันข้ามของแปลงที่ดินจะได้ไม่สับสน
ครับ
นะครับซึ่งของเราเนี่ยก็จะเป็น
อ้อย
อ้อยทั้งหมดเลยนะครับของแปลงที่ดินนะฮะซึ่งเราเลือกที่จะมารีวิวตรงนี้เพราะว่าถ้าเราไปเดินใกล้เนี่ยดูแล้วก็คงจะไม่ค่อยสวยครับพี่วรบ
จะไม่ค่อยเห็นอะไรครับ เนื่องจากอ้อยมันสูงครับ
ใช่ครับเรามาเริ่มทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งจะเป็นทางสาธารณะนะครับ
ครับ
เป็นลูกรังบดอัดครับพี่วรบ
ครับผม
ซึ่งตามทางสาธารณะเข้ามานี่ก็จะมีน้ำประปานะครับแล้วก็ไฟฟ้านะฮะ
ไฟฟ้า
ซึ่งเราก็จะลงมาจากถนนคอนกรีตนะครับพี่วรบเข้ามาถึงแปลงที่ดินของเราเนี่ยโดยประมาณห้าร้อยเมตรนะครับซึ่งก็จะมีบ้านหลังโค้งสุดท้ายเนี่ยโดยประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยถึงสองร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ
ครับผม
ซึ่งจากตรงนี้นะครับพี่วรบซึ่งตรงนั้นก็จะเป็น
เอ่อ เขาปลาร้าครับน้องต่อ
ครับผมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
วันนี้เลือกที่จะให้พี่พูดดีกว่านะครับ
ครับ
แล้วก็เขาก็จะปลูกข้าวโพดนะครับพี่วรบสวยเลยนะครับ
น้ำดีมากครับโซนเนี้ย เอ่อ ตอนเขาทำนาเสร็จนะครับน้องต่อเขาก็จะปลูกข้าวโพดต่อไปได้เลยครับ
ครับผม อย่างแปลงนี้นะครับพี่วรบเป็นนานะครับซึ่งเขานะครับเขาทำไว้ได้ค่อนข้างสวยมากๆเลยแล้วเขียวดูแล้วสบายตามากนะครับก็มีน้ำประปาไฟฟ้านะครับซึ่งตรงนู้นผมก็เห็นว่าเขาก็ตอกบ่อบาดาลไว้นะครับ
สวยมาก ครับ ครับ โซนเนี้ยตอกบ่อบาดาลแทบทุกแปลงเลยครับ เป็นบาดาลน้ำตื้นครับน้องต่อ
แล้ว ใช่ครับแล้วเราก็มาจอดรถทางด้านนี้นะครับพี่วรบรู้จักกับเขาไหมเนี่ยตรงนี้
เอ่อ ขอบคุณท่านเจ้าของที่ด้วยนะครับไม่รู้จักครับ
โอ้โหขอบ ไม่รู้จักนะแต่เราบอกกล่าวเขาไว้นิดนึงนะครับว่าเราได้เข้ามานะฮะ
ครับ ครับครับผม ครับ
ในเรื่องของแนวขอบเขตครับท่านผู้ชมทางสาธารณะของแปลงที่ดินเนี่ยจะติดด้วยกันทั้งหมดสองด้านนะครับ
สองด้านครับ
ซึ่งทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นทางด้านของทิศใต้ที่แนวยาวนะครับ
ใช่ครับ
ตลอดแนวความยาวหน้าแปลงที่ดินนะครับทางด้านของทิศใต้จะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเมตรครับพี่วรบ
ยาวมากเลยนะ
ครับผมแล้วก็ติดอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นทางด้านของทิศตะวันตกเนี่ย
ครับ
ลักษณะเป็นเป็นซอยๆเข้าไปนะครับพี่วรบตามเสาไฟฟ้าเข้าไป
ครับ ด้านในมีบ้านคนครับน้องต่อ
ครับผมซึ่งทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นทางด้านของทิศตะวันตก
ครับ
ตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศเหนือนะครับพี่วรบผมก็จะยึดเป็นทางด้านของท้ายแปลงที่ดินนะครับ
ครับ
ซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยนะครับจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบเมตรนะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศตะวันออกครับพี่วรบ
ไฮไลท์ของแปลงนี้เลยครับ
ใช่ครับที่เราไปยืนตั้งแต่ตอนต้นผมให้ท่านผู้ชมได้ดูคลองเลยนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับว่าเพื่อว่าเฮ้ยคลองมันจะไปอยู่ในช่วงไหนของคลิปวิดีโอใช่ไหมครับเราเล่นกันตั้งแต่เริ่มเลยนะครับซึ่งทางด้านนู้นนะครับก็จะเป็นทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งตลอดแนวความยาวของคลองวังลีเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรครับพี่วรบ
ถัดจากคลองก็เป็นวิวเขาด้วยนะครับ ตรงตรงนั้นเป็นเขาท่าชะอบครับ
ใช่ครับ
มีวิวเขาเหมือนกัน
เขาอะไรนะ
ท่าชะอมครับ
เขาท่าชะอมนะครับแล้วก็จะมีหมู่บ้านนะครับจะเป็นหมู่บ้านวังเตยนะครับซึ่งจะมีโรงเรียนนะครับแล้วก็มีรพสตหรือว่า
อ๋อครับ ครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล
ใช่ครับเป็นแบบนั้นเลยครับพี่วรบเลือกที่จะให้พี่วรบพูดดีกว่านะครับเพราะเดี๋ยว
อย่าเล่นอีกนะแบบนี้ <chuckles>
<laughs> ก็จะมีทั้งวัดนะครับแล้วก็โรงเรียนแล้วก็เป็นแหล่งชุมชนร้านค้าร้านขายของนะครับถือว่าอยู่อาศัยได้สำหรับแปลงที่ดินนะครับพี่วรบ
ครับผม
เหมาะที่จะทำสวนเกษตรนะครับทำบ้านนะครับแล้วก็ทำโคกหนองนายิ่งดีเลยนะครับ
เหมาะมากเลยครับ
ในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้าย้ำกันอีกสักครั้งนะครับท่านผู้ชมถือว่ามาถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับสามารถที่จะต่อใช้ได้เลยนะครับ
ครับ
ห่างจากตัวอบต.ประดู่ยืนครับพี่วรบ
ครับผม
ห้ากิโลเมตรนะฮะแล้วก็จะห่างจากอนามัยตรงนั้นนะที่ผมรพสตครับ
เหรอ ครับ พอแล้ว <chuckles>
พอแล้วนะ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตัวอำเภอลานสักเนี่ยหรือว่าจะเป็นศูนย์ราชการนะครับร้านค้าเนี่ยโดยประมาณ
ครับ
ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นครับ
อือฮึ
จากตรงนี้ไปอำเภอหนองฉางนี่ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับพี่วรบ
อือฮึ
ยี่สิบ กว่ากิโลซึ่งตรงนั้นก็จะมี ห้างโลตัสด้วยนะครับสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับที่ให้ท่านผู้ชมดูไปเมื่อตั้งแต่ตอนต้นเมื่อกี้นะครับก็
โลตัส ครับ
สิบสี่ กิโลเมตรครับตัวจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยนะครับสี่สิบสอง กิโลเมตรครับพี่วรบ
ครับผม
หรือว่าจะมาจากกรุงเทพเนี่ยก็สองร้อยสี่สิบ กิโลครับ
ครับ
โดยสภาพของแปลงพื้นที่ครับพี่วรบถือว่าไม่ต่ำจากถนนมากนะฮะ
ไม่ต่ำมากครับน้องต่อ
แล้วก็ทางสาธารณะตรงนี้นะครับก็จะมีความกว้างเนี่ยนะฮะตรงนี้คือหน้าแปลงที่ดินประมาณ
ประมาณหกเมตร
ห้าถึงหก เมตรนะครับ
ห้าถึงหก เมตร
ฝั่งตรงข้ามนี้ก็ เป็นนาข้าวนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็
ตัดอ้อยครับ
ตัดอ้อยนะครับให้ดูว่า
ไม่เผานะ
ไม่เผานะครับเป็นอะไรที่การันตีได้ว่าบริเวณข้างเคียงที่เป็นป่าอ้อยเนี่ยคือไม่เผา
ไม่เผา <chuckles> ครับ ครับผม
นะครับ โดยสภาพของดินครับพี่วรบลักษณะแบบนี้เป็นดินอะไรครับ
ดินร่วนปนทรายครับน้องต่อ
ครับผม
อ่า อ้อยเนี่ยอาจจะดูว่ามันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ เพราะมันเป็นอ้อยตอ น่าจะตอสี่ตอห้าเลยครับน้องต่อ
ครับผมผมก็กำลังที่จะถามพี่วรบเหมือนกันนะครับเพราะว่าอ้อยเนี่ยดูลักษณะแบบโหลงเหลง
ครับ แต่แปลงด้านข้างเนี่ยอ้อยสูงมากครับน้องต่อ
ครับผม
ครับ
แต่ผมยังไงก็ชอบนาแปลงเนี้ย
สวยมาก
เนาะพูดถึงนะครับมัน
สวยจริงๆครับ เขียวสบายตาดีมากเลย
เหมือน ใช่ครับมันเหมือนภาพวาดเลยนะที่แบบเป็นทุ่งนา
แล้วมีกระท่อมเหมือน เอ่อปิติ
แก้วกาก้าจำได้ปะ
ของพี่อะปิติมานะชูใจ
<laughs> ไปยาวเลยนะครับไปไปรุ่นนั้นเลยนะพูดถึงนะครับก็ถือว่าเป็นแปลงที่
รุ่นนั้นแล้วใช่ใช่ อ่าฮะ
ค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็ครบเลยในเรื่องของวิวทิวทัศน์ก็ได้นะครับ
สวย ครับ
ในเรื่องของรายละเอียดนะครับพี่วรบก็เป็นไปตามที่เรารีวิวมาทั้งหมดตั้งแต่ตอนต้นนะครับในเรื่องของภาพมุมสูงในเรื่องของรายละเอียดนะครับสำหรับแปลงที่ดิน
ก็ถือว่าครบถ้วนนะ
ครับผม
ครับผม
ก่อนกลับนะครับพี่วรบวันนี้ก็เห็นลงไปทอดแหนะครับ
ครับ ได้ปลามาเยอะเลยครับน้องต่อ
โอ้ ท่าสวยด้วยนะโหบานดีจังเลยนะครับท่านผู้ชม
ปลาของชาวบ้านเขา ชาวบ้านเขาทอดไม่ใช่ผม
<laughs> ไม่ใช่พี่นะ
ไม่ใช่
อ่า
ฮะ
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับในเรื่องของรายละเอียดนะครับเราสามารถที่จะส่งให้ท่านผู้ชมทางช่องทางไลน์นะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คุยในไลน์ได้โทรมาได้
ครับ ครับ ครับ
ไม่ซื้อไม่ว่าครับพี่วรบย้ำกันอีกสักครั้งนะครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับมาทำความรู้จักกันไว้นะครับว่าใครอยากได้แบบไหนนะครับมาทำความรู้จักให้เสมือนเป็นพี่เป็นน้องนะครับก็ขอบขอบพระคุณนะครับผู้ติดตามวันนี้ขอพูดนิดนึงนะครับติดตามถึง
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
สองหมื่น กว่าแล้วนะครับ
โอ้โฮ ขอบคุณท่านผู้ชมมาก ๆ ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับไม่เคยลืมครับว่าเรามาจากไหนนะครับจะมาจากหลักสิบหลักร้อยหลักพันนะครับจนมาถึงหลักหมื่นนี่ก็
ครับ ดีใจมากครับผม
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับเอาไว้พบกันครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้นะครับผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน
ครับ
อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
วันลบสวัสดีครับ